สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มหัวหงอกกันนะคะ โอ้ยแม่มาต่อยก็มานั่งชมเลยนี่มานั่งชม
ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้
มารอ
เรา
ยพันธุ์
ชิมไหน
เอามารอชิม โอ้ยเรามีคนมารอชิมอีก
มารอชิม
อ้าว เราทำกันกับสองคนกับเจ้ยนะคะ
ฝีมือ
เจ้ยก็ขูดมะพร้าว
ฝีมือย่าหนิงนะคะย่าหนิงจะทำ
เออขูดมะพร้าว
มาบ้านย่าหนิงทีไรนะคะทำมีแต่แนวกิน
เสร็จแล้ว มีของทำทุกอย่างทุกครั้ง
มีแต่แนวกิน
ควรทุกครั้ง
นี่ ตอนนี้กำลังจะโคลนโคลนโคลนกำลังจะปรุงกำลังจะโคลนโคลนโคลน
ปั้น
โอ้
มันเป็น
เรียบร้อยเราจะเอาใส่น้ำเชื่อม
หม้อนี่มันผ่านการใช้งานมาเยอะนะ
เหรอ
อืม
เออแมน
อืมมันหมายถึงคนขยันทำกับข้าว
เออหม้อมันเลยดำ
เออ ใช่
แต่ว่ามันน้ำมันหน่อยหลายบ่มันบ่หลายไดยายเอ้ย
นี่แม่นบ่
เออพอดีพอีดีเนาะเพราะว่าข้าวมันก็เยอะอยู่
มันก็พอด เออ นั่นแหละ มันก็พอดีเลยนี่นี่ข้าวก็เยอะไอ้นี่ก็เยอะ ก็พอดีเลยนี่มัดชะมัดป๊าดเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องไปเป็นที่จะยังอยากซื้อของข่อยเนาะ
อืมข้อยก็ซื้อมาให้ภาษีแล้ว
ป๊าด อะไรมันเป็นตาแซ่บโอ้ป๊าดตะก็รู้จักว่าขายดีปานนี้ข่อยเฮ็ดหลายๆแล้ว อันนี้ก็เฮ็ดหน่อยข่อยคิดว่าบ่มีไผซื้อข่อยคือมื้อนั้น
โอ
มื้อนั้น้นั่นข่อยเอ็ดทอดกล้วยทอดฉาบข่อยเอ็ดเพลอน้ำมื้อนั้นข่อยบ่ได้ขาย
ย
มื้อนี้ลดด้วยข่อยรู้จักเลยข่อยเอ็ดหลายแล้ว
โอ้
อือหือ่
มันเป็นตาแซ บอันนี้เนาะ
นี่โอ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากอันเนี้ย
้ นั่นแหละ โอ้ยคนสุดยอดเลยนี่ เรียบร้อยนี่ป้าติชิมเลยค่ะ ชิมเลย ชิมเลยค่ะแซ่บก็แซ่บแท้ๆเดี๋ยวนี่หวานก็ต้องหวานนี่ ชิมเลยค่ะ มันหวานขนาดไหนคะชิมนี่หน่อย
เจ้าแหละชิมเลย
คอยชิมเนาะอืมค่อยขอขอชิมก่อนเด้อ
อืม ย่าหนิงชิมเลย
นี่นะคะ เอามือบ่เหรอ
เอาโลด
เอานี่รถเนาะจองรถเนาะ
เออชิมโลดชิมโลดข้าวเฮาเฮ็ดกิน
เนาะอืม
สุดยอดสุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บ
ชิมแล้วก็ตักใส่ถุงแล้วบัดนี้
เนาะ
อืม
วันนี้ก็กระสิตักใส่ถุง้แล้วนี่
โอ ตักใส่ถุงขายโลดอันนี้ขายเบิด
จะแซ่บเนาะ
ขายเบิดฮอดบ่ได้กินพุ่นแหล้ว
เหรอโอ้ยต้องเอาไว้กินแน่อือหือแซ่บแซ่บแซ่บถุงละสามบาท
อืม
นี่คือสิบ
อื
นี่ก็สิบ
อืม
ยี่สิบ
เออ ยี่สิบก็โอ
มันเมิดพ่อซื้อ
้ พอซื้อ เดี๋ยวเจ้าทำไปเรื่อยๆเด้อ
โอ้ยทำไปเรื่อยๆไม่รับรองไม่เจ๊งนะไม่เจ๊ง
<chuckles> อย่าไป
สิบ
ก้นหม้อยังไม่ดำมันอย่าฟ้าวอย่าเด้
บอยาไม่
อ
ต้องให้มันดำเหมือนตอนนี้เลยเนาะ
เจ๊ง ขอให้ขอให้มีคนซื้อ
<laughs> มี มีแน่นอน
เออ ยี่สิบ
พูน โอ้ โอ
ได้
้
เอามามัด
สองสิบ
ให้ค่อยหนึ่งถุงสิ จะ
ฮะ
อืม
มือแล้วนะ
นี
อื่ม
ค่อยได้ขายอีกแล้วเป็นหก้สิบ
ว่าแล ว
ต้องชิมก่อนนะก่อนจะมือนี่
อืม
อืม
นั่นแหละ
โอ้
สิบ
อืมแซ่บแบบนี้
อืมแซ่บนั่นแล
อืม
วางเงิน
้ว
ได้นี่โอ้ยวางเงินเลย
นี่
ยี่สิบ
อืม โอ้โฮ
นี่โอ้โห วางเงินเลยเห็น
มันพอ
มัดมัดมัด
ไหม
ซื้อยี่สิบนะ
หมดเลยนี่
เอามือสู่พ่อมาต่อยกินก่อน
ใช่แล้ว
อ่านี่ ยี่สิบ
เจ้ยก็จะกินฟรีแล้วก็ไปให้ฝาชีกิน
นี่ เออกินฟรีเลยกินฟรีเลยนี่
เราก็กินฟรีนี่กินสามสี่คำนี่ของ
อัน
เออ
ฟรีนี่
นี้ก็เหลือ
กินเลย
มัดถุงนาง
นี้ก็ไว้
กินเลย
งามๆหน่อยแม่ยาย
กิน นะข้าวต้มมัดนะบ่ต่อไปโอ้มัดให้มันสวยๆโอ
อื้ม
อ้าวถุงหิ้วอืม
ไม่ใส่ถุงหิ้วก็ได้ขี้เกียจเผา
อืม
โอ้เหรออ้าวนี่เห็นบ่โอ้ยข้าวต้มค่อยลุงลุงงานนี้ข้าวต้มมัด
ใช่ สวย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 
ข้าวต้มนี่ได้อีกแล้วยี่สิบ
อื ม นี่นะคะ
โอ
นี่ย่าหนิงต้องมัดแบบนี้นี่
้
อืม
งามๆหน่อยแม่นี่เนาะแม่เจยเนาะ
เอ อเออเออเอ
อืม
นี
อ
ใช่
่
โอ
โอ้ นี่นะคะพอซื้อ
้แมนแมนแมน
พอซื้อ
พอซื้ออ่ะกินอีกคำก่อนนะ
กินก่อน
อีกคำ
กินก่อน
ส้มผักเอาไหมส้มผักมาแถมฟรีเข้าไปเอาเด้อ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเอาให้
โอ้มีส้มผักแถม
โอ้
มีส้มผักแถมฟรีด้วยนะ
ด้วยได้แม่เจ้ย
โอ
ซื้อข้าวต้ม้
ซื้อข้าวต้มแถมส้มผัก
ยี่สิบบาทแถมส้มผักหนึ่งถุง
ใครไม่ซื้อก็บ้าแล้ว
ใครไม่ซื้อก็บ้าแล้ว
<laughs> เออ อ่ะ
โอเค
ต่อ เอา เอายังไม่ได้สต็อปอยู่เอา
โอ้ย
สต็อปซะ
นี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กินกันแล้วแซ่บบ่เจ้ย
แซ่บ
นั่นค่อยว่าแล้วมันแซ่บนี่ก็อย่างนี้แหละมันอ่อนเนาะมันเป็นข้าวใหม่เนาะมันถึงอร่อยนะ
อืม ข้าวมันนิ่ม
มันเป็นข้าวใหม่ข้าวนุ่มอืมนี่นะคะสุดยอดเลยอร่อยเลยข้าวใหม่ข้าวไร่ข้าวกระแสนนะคะเราก็มาห่อนะคะแล้วก็ใส่เม็ดถั่วลงไปแล้วก็กล้วยหน่อยนะคะมีกล้วยด้วยขูดมะพร้าวใส่คือข้าวหัวหงอกนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ